เจริญพรยามบ่ายนะวันอาทิตย์ นะก็มา ทบทวนกันนะ หนึ่งสัปดาห์ นะเราก็จะมีการปฏิบัติร่วมกันในวันอาทิตย์ นะจริงๆก็มี บ่อยๆนะแต่สำหรับผู้ที่ นะมีเวลาไม่มาก นะอาจจะสละสัปดาห์ละ1วัน นะมาปฏิบัติในช่วงบ่ายนี้ นะเราก็จะใช้เวลา นะ2 ชั่วโมง นะเพื่อมาเติมพลังกัน นะเติมพลังของสติ นะเติมพลังของปัญญา นะกำลังของสติ นะที่เป็นสัมมาสติ นะสติ นะที่มีขอบเขต การระลึก นะอยู่ใน ขอบเขตของร่างกายนี้ นะ เราจะใช้ ลมหายใจ ตามธรรมชาติ นะเป็นเครื่องมือ ให้จิตของพวกเรานั้น นะเข้มแข็งขึ้น มีพลังมากขึ้น นะ เป็นพลังที่เกิดจาก นะจิตของพวกเราเอง นะเราจะไม่ได้ไปเรียกร้อง อ้อนวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ นะมามอบพลังพิเศษให้กับเรา นะพวกเราทุกคนเนี่ย นะมี ความสามารถพิเศษกันอยู่ทุกคนอยู่แล้ว นะพวกเราเนี่ยมีศักยภาพ มีคุณสมบัติ นะที่พร้อม นะที่จะพัฒนา นะให้เรานั้น เข้มแข็งขึ้น นะมีจิตใจที่หนักแน่น มั่นคง นะ มั่นคงถึงขนาดที่นะถ้าเราฝึกให้ดีพอเนี่ยนะฝึกให้ นะกลายเป็นความชำนาญ กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราได้เนี่ย จิตใจของเรา จะหนักแน่นมั่นคง นะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาในชีวิตก็ตาม นะจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ดี หรือ เหตุการณ์ ถึงแม้ก็จะรู้ว่ามันจะต้องเกิดอยู่แล้ว นะแต่มันเกิดขึ้นมานะเป็นเครื่องท้าทาย นะเช่น นะการเจ็บไข้ได้ป่วยนะสังขารร่างกาย ที่ร่วงโรยลงไป นะโรคภัยไข้เจ็บ นะที่มัน ค่อยๆปรากฏนะขึ้นมา เป็นระยะระยะไป หรือ นะเหตุการณ์อื่นๆนะความพลัดพรากสูญเสีย ความ ปรารถนาสิ่งใด แล้วไม่สมหวัง ไม่สมความปรารถนา การ ที่เรานะ ต้อง ประสบพบเจอกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักทั้งหลาย เจอเหตุการณ์ที่ไม่อยากเจอ เจอบุคคล ที่ไม่อยากเจอ นะ ต่างๆนานาที่จะเข้ามาในชีวิตของพวกเราเนี่ย นะเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านั้นได้ ถึงแม้จะพยายามหลีกเลี่ยงแค่ไหนก็ตาม นะ ไม่มีทางที่จะหลีกหนีได้ตลอดไป สัจธรรมความจริง ยังต้องเป็นความจริงอยู่วันยังค่ำ ทุก อริยสัจนะสัจธรรมที่ประเสริฐสูงสุด นะก็คือ พวกเราหนีความทุกข์ไปไม่ได้ นะทุกคนจะต้องเจอความทุกข์ อันนี้เป็น เรื่องจริง ที่ ใครก็ตาม ยอมรับได้ นะใครก็ตามที่ยอมรับ ทุกอริยสัจได้ นะยอมรับได้ว่า เราหนีความทุกข์ไปไม่ได้ เราทุกคนจะต้องเจอความทุกข์ ทุกข์มากหรือทุกข์น้อย นะหรือว่าในทุกข์ในลักษณะใดก็ตาม นะทุกคนจะต้องเจอนะไม่มีทางที่จะหนีไปได้ ใครยอมรับ กฎธรรมชาติข้อนี้ได้ และ มีเครื่องมือ นะที่จะใช้เพื่อรับมือกับ ทุกอริยสัจ นะมีเครื่องมือเตรียมพร้อมเอาไว้ เพื่อที่จะ เผชิญหน้ากับความทุกข์ นะ ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเลยนะใจมันยอมรับได้ แต่มันไม่มีเครื่องมือเนี่ย นะมันก็จะ เรียกว่า ใจสู้แต่ อุปกรณ์เครื่องมือมันไม่พร้อม นะเหมือนกับว่าน้ำจะท่วมบ้าน ยอมรับได้ไม่เป็นไรมาท่วมเลย แต่ไม่มีเครื่องสูบน้ำ ไม่มี กระสอบทรายมากั้นน้ำ ไม่มีอะไรเลย ยอมรับได้ท่วมก็ท่วมไป อันนี้ก็เรียกว่า ไม่ นะใจสู้แต่ขาดปัญญานะขาด ความเข้าใจที่ จะ รับมือกับปัญหา นะ พวกเราทั้งหลายนะเราส่วนหนึ่งเราก็เข้าใจละ เราเข้าใจแล้วว่า เราจะไม่สามารถหนีความทุกข์ไปได้ นะ เราพร้อมที่จะยอมรับแหละนะ แต่ว่าจิตใจของพวกเรานั้น นะมันยังต้องฝึกกันอยู่ เรายังจำเป็นนะที่จะต้อง ฝึกเพื่อให้เรานี้มีเครื่องมือ มีกระสอบทรายนะมีเครื่องสูบน้ำ มีเรือ มียานพาหนะ นะที่จะทำให้เราเนี่ย นะ บรรเทาความทุกข์ต่างๆเหล่านั้นได้ นะด้วยปัญญา นะเราจะไม่ใช่แค่ว่า ทนรับความทุกข์แบบ ไม่มีความเข้าใจ นะตัวที่จะทำให้เราสามารถเผชิญหน้า รับมือกับความทุกข์ รับมือกับปัญหาของชีวิตได้ไม่ว่าจะมาในรูปแบบใดเนี่ย นะก็คือตัวกำลังใจ นะกำลังของสติ กำลังความเข้มแข็งนะของ อุเบกขานะการ สามารถที่จะนิ่งอยู่ได้นะ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นมาในชีวิตเนี่ย เรามีตัวสติ เป็นด่านหน้าไว้ก่อน นะอะไรก็ตามเกิดขึ้นมาในชีวิต เรามีตัวสติ ระลึกขึ้นมาได้ก่อนว่า อย่าเพิ่งรีบตกอกตกใจตีโพยตีพาย อย่าเพิ่งรีบ นะด่วน ตัดสินใจทำอะไร โดยยังไม่ได้คิดให้รอบคอบ นะตัวสติจะเป็นด่านแรก นะแล้วก็ความนิ่ง ของจิตที่ไม่หวั่นไหว นะไม่หวั่นไหวต่อ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น นะเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดโดยที่ไม่คาดฝันเนี่ย ส่วนใหญ่คนที่เจอเหตุการณ์นั้นๆ นะแล้วไม่สามารถแก้ปัญหาต่างๆให้มันผ่านไปได้ด้วยดีเนี่ย นะก็เป็นเพราะว่า นะจิตมันถูกความกลัวครอบงำ ถูกความตกใจ นะเจอสิ่งต่างๆที่ไม่เคยคิดมาก่อนเนี่ย นะสติปัญญามันมืดบอดนะมันนึกอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ถูก นะมันจึงเกิด ความเสียหายขึ้นมานะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ฝึกไว้ เตรียมพร้อมเอาไว้ นะฝึกใจ ให้มันหนักแน่น ให้มันเข้มแข็ง ให้มันมีกำลังของสติเอาไว้ นะอยู่เนืองๆอยู่ตลอดเวลาอยู่เรื่อยๆให้ได้ นะคนผู้นั้นก็จะเรียกว่า นะ พร้อมนะพร้อมรับมือกับปัญหาต่างๆในชีวิตได้ นะดีกว่าคนที่ไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะ เพราะฉะนั้นเราอาศัยวันอาทิตย์สัปดาห์ละ1วัน นะหรือบางคนนะมากกว่านั้นนะจะเป็นวันพระก็ดี หรือประจำวันสม่ำเสมอก็ปฏิบัติอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเนี่ย นะก็ถือว่านะเราไม่ประมาทในชีวิต นะ เพราะฉะนั้นเรามาใช้เวลากันนะ ก็ส่วนใหญ่รู้แนวทางการปฏิบัติกันอยู่แล้ว นะนั่งสบายๆนะนั่งหลังให้ตรง ลำคอให้ตรง ให้ร่างกายผ่อนคลายสบายๆนะเราจะให้ร่างกายทำงานไปตามธรรมชาติ ลมหายใจ นะก็ไหลเข้าไหลออกตามธรรมชาติไป แต่จิตของเรา นะจะทำหน้าที่มาสนใจมาสังเกต การทำงานของลมหายใจ นะเอาจิตมาอยู่กับลมหายใจ ในเบื้องต้น นะให้ลมหายใจนั้น นำจิตของเรา เข้าสู่ความสงบ ตั้งมั่น นะแล้วก็ตื่นรู้ เป็นลำดับลำดับไป นะผู้ใดที่ ยังไม่ชำนาญในการปฏิบัติ นะเราก็ยังต้องอาศัยลมหายใจไปเรื่อยๆนะ ไหลไปคิดเมื่อไหร่นะจิตออกไปคิด นึกได้ก็กลับมาอยู่ที่ลมหายใจ นะสำหรับผู้ที่ นานๆปฏิบัติทีหนึ่ง นะหรือว่ายังไม่ชำนาญเนี่ยนะจิตมันก็จะคิด นะคิดเยอะ คิดมากคิดไปตาม แรงดึงดูดของสิ่งตกค้างในจิต นะมันก็เป็นธรรมชาติ นะเราก็ต้องยอมรับมันว่า มันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละนะเราจะไม่หงุดหงิด ขัดเคืองกับจิตที่ไหลไปคิด ก็พาเขากลับมานะทุกครั้งก็เริ่มต้น ดูลมต่อนะดูลมใหม่ทุกครั้งที่นึกขึ้นได้ นะพาเขากลับมานะส่วนคนที่ปฏิบัติบ่อยๆนะเริ่มมีความชำนาญมากขึ้น ความคิดก็มีอยู่นะแต่เรา ยัง นะสามารถเรียกกำลัง สติกลับคืนมาได้นะไม่ไหลไป จน ไม่รู้ตัวนะ พอที่จะเห็นความคิด ได้เร็ว นะเร็วกว่าที่นะจิตมันจะ ขาดสติไปจนขาดการควบคุม นะเราก็ กลับมาเริ่มต้นดูลม ทุกครั้ง นะ ทุกครั้งที่เราระลึกขึ้นได้เนี่ย นะสติมันมีกำลังเพิ่มขึ้น จิตมันมีกำลังเพิ่มขึ้นนะ เราก็จะค่อยๆเติมมันเข้าไปนะเติมมันเข้าไป นะจนถึงจุดจุดหนึ่ง มันจะต่อเนื่องนะมันจะต่อเนื่องกับการ รู้ลมหายใจ มันจะเกิดการ นะมันคล้ายๆกับว่านะ ท่านใช้เปรียบเทียบเหมือนกับว่า เป็นการดึงเชือกนะ ดึงชักกระเยาะกันไปดึงไปดึงมาเนี่ย นะลมเข้า ลมออกลมเข้าลมออกเนี่ย จิตสามารถเกาะ ติด นะกับกระแสของลมหายใจตามธรรมชาติ ได้อย่างต่อเนื่องนะ เกือบจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะเป็นสายของลมหายใจ ที่ไหลเข้า ไหลออก ไหลเข้าไหลออก นะจิตมี ความต่อเนื่อง รู้ลมอย่างต่อเนื่องแบบนี้ นะจิตเริ่มค่อยๆเข้าสู่ความ สงบมากขึ้นมากขึ้น นะจิตมีพลังขึ้นมาจากการอยู่กับลมหายใจ นะเราก็จะดูไปเรื่อยๆนะดูไปเรื่อยๆนะจนกว่าจิตมันจะค่อยๆนะค่อยๆเบา เบาละเอียดไป นะ ทีนี้ถ้าใครสามารถอยู่กับลมได้อย่างต่อเนื่องแล้ว นะให้เรา ค่อยถอยออกมานิดหนึ่งนะ ถอยออกมานิดหนึ่งเพื่อที่ให้เราเนี่ย แทนที่เราจะเกาะสายของลมหายใจ เราจะถอยมาเพื่อดูลักษณะของลมหายใจ นะเพราะว่าถ้าเราแนบสนิทไปกับลมเนี่ย ลมหายใจกับเรามันจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะมันจะ กลายเป็นสมถะภาวนาอีกแบบหนึ่ง นะแต่เราต้องการให้จิตของเรา เห็นลักษณะของลม นะอยากที่จะ เรียนรู้ธรรมชาติ นะถ้าเราต้องการเรียนรู้สิ่งใดเนี่ย เราจะต้องเห็นภาพรวมของเขา ต้องเห็นการทำงานของเขา นะเราจะไม่ใช่ว่าจมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเขา นะเหมือนกับกระแสน้ำที่ไหลไป นะถ้าเราไหลไปตามกระแสน้ำ เราก็จะไม่ค่อยเห็นว่าขยะ สิ่งสกปรกนั้นมันกำลังลอยมานะแล้วมันก็จะลอยผ่านไป นะเพราะว่าเราอยู่ในน้ำ เราจมอยู่กับขยะ เราอาจจะไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นขยะ นะเราจึงต้อง ถอยตัวเอง ลอยตัวเองขึ้นมา ให้เราอยู่เหนือ การไหลของน้ำ และดูน้ำที่กำลังไหลผ่านมา แล้วก็ผ่านไป นะดูขยะ ที่ผ่านมา แล้วก็ไหลผ่านไป เราก็จะเห็นธรรมชาติ เราก็จะได้เรียนรู้ธรรมชาติ นะสัจธรรมความจริงว่า สิ่งต่างๆผ่านมาแล้วมันก็จะผ่านไป นะมันไม่มีอะไรที่อยู่นิ่ง ตลอดไป มีแต่การเปลี่ยนแปลง นะลมหายใจก็เหมือนกัน มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ลมเข้า ลมออก เมื่อรู้ลมแล้วมันจะเชื่อมโยงให้เรารับรู้ความรู้สึกของร่างกายได้ นะใครที่เคยเข้าคอร์สวิปัสสนา เรียนรู้การรับ เวทนา รับรู้เวทนาแล้วเนี่ย นะก็ให้เราสนใจเวทนาเข้าไปเลยนะ จิตมีความสงบในระดับหนึ่งพอสมควรแล้ว ก็ให้เราเคลื่อนความสนใจ ไปตามความรู้สึกต่างๆทั่วทั้งร่างกาย นะเพื่อที่จิตของเรานั้นมีงานทำ มีงานที่จะไป รับรู้ความรู้สึกณจุดต่างๆ นะที่เรา นะเคยรู้สึกมาแล้ว ก็ให้มันรู้สึกชัดขึ้น จุดต่างๆที่ยังไม่เคยรับความรู้สึก นะมันก็จะ ค่อยๆนะค่อยๆรับรู้ได้มากขึ้น นะ เพื่อให้จิตของเรามีเครื่อง ระลึกเพิ่มขึ้นนะ จาก ลมหายใจ ก็ไปรู้ที่ความรู้สึก นะเวทนาทั้งหลาย ที่ปรากฏให้รับรู้ตามร่างกายนี่แหละ นะเราใช้เป็นเครื่องมือในการเจริญสติ นะเป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน นะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยเราก็จะอยู่กับลมไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆดูไป นะการปฏิบัติในชั่วโมง ทั้งสองนี้ก็ ปฏิบัติไปตามแนวทางนี้นะหรือว่าใครถนัด วิธีไหนมาก่อนนะถนัดอยู่แล้วก็ ปฏิบัติตามแนวทางที่ตนเองถนัดก็ได้นะ สืบต่อการปฏิบัติไปนะจะมีสัญญาณพักเบรกในช่วงบ่าย 3 โมง นะใครที่จะพักเบรก เราก็ลุกออกไปเงียบๆนะ ส่วนใครที่ ต้องการปฏิบัติต่อเนื่องนะเราก็ปฏิบัติได้เลยจนถึงเวลา 4 โมงเย็น